This is U Learn 365 Podcast. เชิญพบกับรายการ U Learn 365 Podcast สาระน่ารู้เกร็ดความรู้ของประเทศเนเธอร์แลนด์ วันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านที่หลายๆคนอาจจะรู้จักแบบออฟไลน์ เพราะว่าเธอซ่อนแอบตัวได้เงียบมาก แต่หลายๆคนก็รู้จักเพราะว่าเธอก็มีการ ออกไปตามสื่อในการทำงานของเธอ แต่ว่าในความเป็นจริงคือแทบจะไม่มีใครเห็นหน้าตัวจริงเลยนะคะเนี่ยก็คือคุณแป๋วอยากให้แป๋วแนะนำตัวสั้นๆให้คนฟังได้รู้จักนิดหน่อยว่าแป๋วชื่ออะไร มาจากไหน ข้าพเจ้าคือใคร <laughs> ค่ะ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ แป๋วก็ชื่อแป๋วชื่อเล่นนะคะ แล้วก็ชื่อจริงก็คือเยาวลักษณ์วงศ์สุวรรณนะคะ แป๋วทำงานเป็นล่ามและนักแปล ในประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยมานานพอสมควรแล้วค่ะ อันนี้คือสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับตัวแป๋วใช่
สั้นๆ
ที่ว่าไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตาก็คือไม่ค่อยจะออกสื่อค่ะ ปกติก็คืออยู่บ้านแล้วก็ไปทำงานนะคะ สถานที่ทำงานของแป๋วก็จะแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำนักงานโนตารีหรือที่ศาลหรือที่สถานีตำรวจหรือโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความหลากหลาย ก็จะพบปะลูกค้านะคะ เป็นส่วนมากแต่ว่าเราก็แนะนำตัวในฐานะล่าม แล้วคนส่วนมากก็คือรู้จักเราในฐานะล่าม แต่ว่าไม่ค่อยจะออกสื่อค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเค ตอนนี้ก็ทุกคนก็พอจะรู้จักแล้วว่า งานของแป๋วเนี่ยคืองานที่หลายคนถามหาตลอดเวลา ถ้าใครอยู่บนสื่อก็จะเห็นว่ามาถามตลอดเวลาว่า อยากได้ล่ามแปล อยากได้นักแปล นี่แหละค่ะคนเนี้ย <laughs> ทีนี้ พี่ได้ยินมาว่ามันมีความแตกต่างระหว่างนักแปล ล่าม มันแตกต่างกันยังไงแป๋วเล่าให้ทุกคนฟังได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือนักแปลเนี่ยก็คือผู้แปลเอกสารนะคะ จากภาษาหนึ่งไปยังอีกภาษาหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่า schriftelijke vertaling นะคะ แต่ว่าล่ามเนี่ยก็คือผู้แปลเหมือนกัน แต่เป็นผู้แปลภาษาทางวาจา จากภาษาต้นทางไปยังภาษาปลายทาง แล้วก็เป็นล่ามเนี่ยก็คือแปลสองขาจากภาษาดัตช์เป็นไทยแล้วก็ไทยเป็นดัตช์นะคะ แต่ว่านักแปลเนี่ยจะแปลแต่ละคู่ภาษา อย่างเช่นว่าจากภาษาดัตช์เป็นภาษาไทย ก็ต้องสอบผ่านขานี้นะคะ ถึงจะมีสแตมป์อย่างที่คนไทยเรียกกันที่สามารถรับรองเอกสารได้นะคะ แต่ถ้าจะแปลจากภาษาไทยเป็นดัตช์ก็ต้องสอบภาษานั้นให้ขานั้นให้ผ่าน แล้วก็ถึงจะได้ สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีอำนาจหน้าที่ในการประทับตาค่ะ
อืมมันมีความแตกต่างตรงนี้เองเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันมี เรียกเป็นขาแล้วก็
ใช่ค่ะ
ต้องสอบสอบยังไงสอบที่ไหนอะคะเนี่ย
ค่ะจะเอาล่ามก่อนหรือเป็นนักแปลก่อนคะพี่แพท
โอ้มันคนละที่ด้วยใช่ไหมคะเอาถ้าอย่างนั้นเราคุยจาก
คือมัน ค่ะ
ละนักแปลก่อนละกันอ่ะนักแปลดูจะง่ายกว่าล่าม
ค่ะคือถ้าจะสอบนักแปลน่ะนะคะมีสถาบันที่เรียกว่ากาเตเฟนะคะ เราสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้แล้วเขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะมีในแต่ละช่วงนะคะในแต่ละปีเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้เราสมัครสอบได้ประมาณสัก2ครั้งนะคะแล้วก็จะมีคู่ภาษาที่ลงเว็บไว้ว่าเนี่ยถ้าอยากจะสอบคู่ภาษานี้อย่างเช่นภาษาไทยดัชก็ลงสอบได้นะคะหรือสอบดัชไทยก็ลงสอบได้เงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมีระเบียบการที่เราจะต้องปฏิบัติตามแล้วในการสอบเนี่ยเราก็จะต้อง ได้คะแนนต่ำสุดคือ 5.5 ถึงจะผ่านได้นะคะ
<laughs> อันนี้คือแต่ละขาเท่ากันแล้วเวลา
ใช่ค่ะ
ใครเป็นดัชใครจะตรวจนะคะเรามีคนตรวจเป็นคนไทยด้วยเหรอ
เออเป่าไม่ทราบว่ากรรมการคือใครแต่ว่านักแปลเนี่ยที่เป็นชาวดัชนะคะเป็นนักแปลที่สาบานตนเนี่ยมีอยู่ท่านหนึ่ง แต่เป่าไม่กล้าฟันธงว่า นักแปลท่านนี้อยู่ใน เขาเรียกอะไรกลุ่มคณะกรรมการหรือเปล่า
โอเค
ค่ะ
อันนี้ต้องเรียนก่อนไหมคะถึงจะไปสอบ
ตอนนี้นะคะเวลาเราจะสอบเนี่ยเขาจะให้เรา ลงที่ว่าที่เขาเรียกว่า proof exam นะคะ เราถ้าเราอยากจะเรียนก่อนเนี่ยเราก็เรียนได้มันจะมีคอร์สให้เราเรียนเพื่อฝึกทักษะนะคะว่าเวลาแปลเนี่ยเราสมควรเนี่ยจะคำนึงถึงปัจจัยอะไรบ้างไม่ใช่ว่าเราเก่งภาษาอย่างเดียวแล้วเราจะแปลออกมา ถูกทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันจะมี รายละเอียดปลีกย่อยที่เราจะต้องใส่ใจ อย่างเช่นการใช้คำนะคะแล้วก็ การแปลให้เข้ากับบริบทการใช้สำนวนนะคะหรือที่เรียกว่า tone of voice เนี่ยค่ะ เราจะต้องไปเรียนตรงนั้นมาแล้วเขาก็จะสอนแล้วว่าเวลาเราแปลในลักษณะของเอกสารที่ต้องมีการรับรองเนี่ยนะมันจะมีความรัดกุมมากกว่าการแปลอย่างเช่นจดหมายรักหรือว่าแปลละครแปลอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าการใช้คำเนี่ยมันจะต้องแบบตรงมากๆ strict มากๆเนี่ยเขาก็จะสอนเราตรงนั้นนะคะแล้วถ้าเราไปสมัครสอบเนี่ยเขาก็จะบอกว่าลำดับแรกเลยนะเธอต้องทำ proef tentamens นะคะคือ สามครั้งและจะต้องผ่านนะคะคือครั้งแรกเนี่ยเราสามารถตกได้อย่างสมมติว่าได้คะแนน5ใช่ไหมคะแต่ถ้าครั้งที่2เราอัพคะแนนของเราขึ้นมาเป็น6เป็น7หรือ8เนี่ย แล้วเขาก็จะเอามารวมทีเดียวแล้วก็หาร3คะแนนต่ำสุดจะต้องได้ 5.5 เพราะถ้าผ่านตรงนั้นปุ๊บนะเขาถึงจะยอมให้เราสอบจริงค่ะ
ก็คือกว่าจะได้สอบจริงก็ต้องผ่าน proof ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะต้องได้ gemiddeld ถึง 5.5 เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะยากพอสมควร
ใช่ค่ะ
เพราะตอน
ได้ค่ะ
นี้นักแปลก็มีไม่เยอะใช่ไหมคะนักแปลที่ได้ใบ certify เนี่ยมีแค่3-4คนเองเท่าที่พี่เห็น
ใช่ค่ะ ถ้าเป๋าจำไม่ผิดน่ะ ในทะเบียนล่ามและนักแปลของประเทศเนเธอร์แลนด์น่ะ ตอนนี้มีนักแปลคนไทยขาดัตช์ไทยอยู่ประมาณนะคะ อันนี้เป๋าไม่แน่ใจประมาณ4คน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวแป๋วค่ะ แล้วนักแปลสาขาไทยดัตช์ จะมีอยู่ณเวลานี้คือ3ท่านนะคะหรือว่า3คน ก็หนึ่งในนั้นก็ เป็นคนดัตช์ค่ะ
โอ้
ค่ะ
นับว่าน้อยมากเลยนะคะถ้าเทียบกับปริมาณคนไทยที่อยู่ในฮอลแลนด์เนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่า คนไทยเนี่ยเขาจะกลัวเรื่องการสอบนะคะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะเตรียมตัวยังไงภาษาดีพอหรือไม่ ถ้าสอบแล้วตก จะอายชาวบ้านไหมอะไร <laughs> เงี้ยเข้าใจไหมคะเพราะว่าวัฒนธรรมเราจะเป็นแบบนี้ คือเราค่อนข้างจะแคร์สังคม
ค่ะ
แต่ถ้าเรามั่นใจและเราอยากจะทดลองสอบเป๋าก็คิดว่าเนี่ยน่าจะลองอะค่ะ ถ้าชอบที่ว่าจะ ทำอาชีพนี้อะค่ะ
แป๋วใช้เวลานานไหมคะกว่าที่คิดว่าเอาละฉันจะเตรียมตัวเป็นนักแปลและล่ามและเรียนช่วงเรียนช่วงสอบ proof ช่วงอะไรทั้งหมดเนี่ย
ค่ะคือตอนแรกเลยนะพี่แต้วคือแป๋วไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นล่ามหรือนักแปลนะพี่ <laughs> แป๋ว
จับพลัดจับผลูมาได้ยังไง
เรียน ใช่จะไปใช่มัน ตอนแรกเนี่ยหลังจากที่แป๋วเรียนจบ ปริญญาตรีใช่ไหมคะแป๋วก็ไป สมัคร งานบริษัทเหมือนคนทั่วไป นะคะเราก็เริ่มทำงานจาก สายการเรียนของเรานะคือทำงานด้านการตลาดใช่ไหมคะแล้วก็ขยับขยายเติบโตมา แล้วตอนหลังมาก็เดี๋ยวเราไปเรียนปริญญาโทต่อ ก็สาย ทางธุรกิจเหมือนกันทางเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอกการตลาดเอาแล้วก็ทำงานนั้นต่อแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพื่อนนะคะเขาขอให้ไปช่วยเป็นล่ามให้ไปโน่นไปนี่เราก็บอกอ่ะไปไปไปเพราะเป็นเพื่อนเราใช่ไหมคะเพราะเขาเห็นว่าภาษาเราดีพอที่สามารถจะล่ามให้เขาได้เนี่ยแล้วมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจแล้วเพื่อนก็ยุด้วยค่ะบอกว่าไปสมัครล่ามเถอะ เราก็บอกก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะก็เลยเริ่มทำฟรีแลนซ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะคือล่ามทั่วไปล่ามให้บริษัทแต่ว่าตอนนั้นนะเป่ายังไม่ได้ล่ามเป็นล่าม beëdigd อย่างที่คนไทยรู้จักกันว่าล่ามสาบานตนคือจะทำงานเป็น ให้เป็นลักษณะของ ล่าม commercial มากกว่าเนี่ยค่ะ ส่วนเรื่องแปลเนี่ยคือแบบแปลเอกสารแต่ ตอนเริ่มต้นน่ะจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นไทยแล้วก็ไทยเป็นภาษาอังกฤษ แล้วตอนหลังมาถึงค่อยขยับขยายมาเป็นภาษาดัตช์เป็นแล้วก็ภาษาไทยเงี้ยคือเป็นขานที่ว่าพ่วงมาเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ใช้ระยะเวลาในการเรียนเพื่อที่จะให้ได้เอกสารต่างๆที่มันจำเป็นเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่แบบเริ่มทำงานสายเนี่ยตอนนั้นน่ะโอกาสที่จะขึ้นทะเบียนน่ะน้อยมากเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาไม่เปิด หลักสูตรนะคะที่ว่าจะให้คนทั่วไปเรียนได้ เมื่อก่อนน่ะคนที่เข้ามาจากต่างประเทศนะอย่างล่ามรุ่นก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะคือถ้าเขามีการศึกษามาแล้วใช่ไหมคะแล้วมีอย่างเช่นใบ ปริญญาบัตรจากเมืองไทยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็มาเรียนภาษาเพิ่มที่เนี่ยเขาสามารถใช้วุฒิตรงนั้นน่ะในการยื่นขอขึ้นทะเบียนได้อันนั้นคือเรื่องประมาณสัก โอ้10-20 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยค่ะแต่ว่ามันก็จะมีข้อกำหนดตรงที่ว่า จะต้องมีชั่วโมงบินด้วยนะหรืออะไรด้วยแบบเนี้ยค่ะแล้วเพิ่งไม่กี่ปีมานี้เองที่ทางรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เขาบอกว่าเนี่ยการขอขึ้นทะเบียนน่ะมันจะต้องขยายโอกาสนะคะให้ภาษาอื่นด้วยที่ไม่ใช่ภาษาที่ว่าใช้กันทั่วไปอย่างเช่นภาษาอังกฤษภาษาสเปนหรือภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันซึ่งภาษาพวกนี้เราสามารถเรียนที่มหาวิทยาลัยที่นี่ได้หรือวิทยาลัยที่นี่ได้ในสาขาล่ามและนักแปลใช่ไหมคะพอจบมาเนี่ยเราสามารถขอขึ้นทะเบียนได้เลยแต่ว่าภาษาอย่างเช่นภาษาไทยหรือภาษา ของชนเผ่าทางแอฟริกาหรือว่าภาษาชนเผ่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่สามารถที่ว่าจะมี โรงเรียนที่จะมาสอนตรงนั้นได้ไงค่ะรัฐบาลก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราเปิดช่องทางให้โดยที่ว่าคือเราเปิดสอนเป็นภาษาดัตช์นะคะคนที่อยากจะเรียนทักษะล่ามเนี่ยจะต้องเรียนตรงนั้นก่อนแล้วจบทักษะตรงนั้นก่อนสอบผ่านก่อนอย่างเงี้ยตอนนี้มี2สถาบันที่เปิดสอนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือกาเตเฟแล้วอีกสถาบันหนึ่งก็คือ ITV
ค่ะ
ITV เนี่ย เป็นวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยที่สอนทางด้านล่ามและการแปลโดยตรงแต่เขามีหลักสูตรเฉพาะนะคะสำหรับ คนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นนักเรียนมหาลัยเนี่ยที่อยากจะเรียนเพื่ออยากจะประกอบอาชีพล่ามและนักแปลในอนาคตเนี่ยเขาเปิดสอนค่ะ
อืม นี่ถ้าฟังแป๋วเนี่ยนะแต่ก่อนพี่มีความรู้สึกว่าการจะมาเป็นล่ามมันไม่ได้ง่ายเลยนะสำหรับที่นี่นะ
ไม่ค่ะ
แม้ว่าแต่ว่าถ้าฟังแป๋วตอนเนี้ยพี่มีความรู้สึกว่าโอกาสมันเปิดขึ้นกว้างมาก
ใช่ค่ะ
เพราะ
ใช่ค่ะ
น้องๆที่เรียนทางด้านภาษาศาสตร์มาจากเมืองไทยอาจจะเรียนอังกฤษหรือเรียน
ใช่ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ย โอกาสที่จะขยับมาเพื่อที่จะมาปรับเป็นเนี่ย มีโอกาสมากขึ้นเพราะว่ามีสถาบัน
ใช่ค่ะ ใช่
พร้อมที่จะ
ใช่
เข้าไปเรียนแล้วก็สอบ
ใช่ เพราะว่าทักษะด้านการล่ามการแปลนะน้องๆนะคะอาจจะเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งง่าย
อืม
แล้วภาษาไทยเขาก็แน่นแล้วด้วย ถ้าเขาเรียนภาษาศาสตร์มาอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
สิ่งที่น้องๆจะต้องเรียนก็คือภาษาดัตช์นะคะ คือจะต้องระดับ B2 ขึ้นไป แล้วเท่าที่แบบฟังมา สถาบัน ITV เนี่ย ถ้าเราไปสมัครเรียนใช่ไหมคะเขาจะมี intake gesprek เขาจะมีการคุยเบื้องต้นกันแล้วว่าเนี่ย ทำไมเราถึงคือสัมภาษณ์เนาะว่าทำไมถึงอยากจะเป็นล่ามเนี่ยแล้วเขาก็จะคุยกับเราเอ๊ะเขาจะดูได้ว่าเนี่ยระดับภาษาของเราเนี่ยพอไหวไหมอย่างเงี้ยค่ะต้องผ่าน intake ตรงนั้นก่อนเขาถึงจะยอมให้เราเข้าเรียนในหลักสูตรนั้น แต่ระดับ B2 นะเป็นระดับที่ว่าไม่ไกลจนเกินเอื้อมนะคะ คนที่อยากจะเรียนก็คือต้องมีใช่ start exam มันจะมีสี่ทักษะเนาะพี่เนาะที่ว่าเราจะต้องสอบให้ผ่านอะไรเงี้ยฮะ
ใช่
ใช่ น้องๆที่สนใจใช่ไหมคะอยากจะหารายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขนะคะ ของการขึ้นทะเบียน หรืออยากจะรู้เกี่ยวกับว่าเนี่ยถ้าเรียนเนี่ยเราจะต้องมีคุณสมบัติยังไงนะคะมันมีเว็บไซต์ของ Bureau RBTV นะคะมันจะมีข้อมูลที่เรา สามารถเข้าไปดูและศึกษารายละเอียดได้อะค่ะ แล้วในการขอขึ้นทะเบียนนะมันจะมีองค์ประกอบหลายอย่างคือทักษะภาษาจะต้อง B2 นะคะทั้งด้านทั้งสองขาก็คือทั้งภาษาไทยและภาษาดัตช์ใช่ไหมคะนอกเหนือจากนั้นก็คือจะต้องสอบผ่านทักษะล่ามนะคะที่เราเรียนนะต้องสอบผ่านแล้วเขาจะดูองค์ประกอบอย่างนี้เลยว่ามีชั่วโมงบินไหมเคยทำงานล่ามหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง
ไม่ชั่วโมงบินนี้ได้จากอะไรคะ
ชั่วโมงบินก็คือที่ถ้าเราเคยไปเป็นล่ามให้เพื่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถ ทำเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นชีทที่เราจดชั่วโมงเองก็ได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเราเคยทำล่ามฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะแล้วเรา เคยออก invoice ให้กับลูกค้าหรืออะไรเงี้ยค่ะประเภทเนี้ยเราก็สามารถเก็บไว้เป็นหลักฐานได้
อืม
ค่ะ
ก็ได้ความรู้เพิ่มจริงๆแล้วนะเพราะพี่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เต็มที่พี่ได้แค่
ค่ะ
ว่าปรึกษาคนที่เขาโทรมาปรึกษาเล็กๆน้อยๆเราก็
ค่ะ
หาเช็คจากอินเทอร์เน็ตแต่เราไม่ได้เป็นคนลงสนามเราไม่ได้ผลักไตนึกออกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในความเป็นจริงเนี่ยมันขนาดไหนได้คุยกับแป๋วเนี่ยก็ได้ความรู้เพิ่มเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นจริง
ค่ะ
ด้วย
แล้วอีกอย่างที่คนไทยเขามักจะบ่นก็คือทำไมค่าล่ามแพงจังเลย
ฝากฝากเลยทำไม
มันมีเหตุผล แบบนี้ค่ะพี่ถ้าเป็นงานโนตารี่ใช่ไหมคะเขาคือล่ามนะเขาจะคิดราคาเหมา ซึ่งราคาเหมาเนี่ยจะประกอบด้วยค่าเดินทางถูกไหมพี่ ไปสถานที่ที่ว่าจะต้องล่ามไปสำนักงานโนตารี่เนี่ยค่ะจะขึ้นอยู่กับระยะทางถ้าไกลมากมันก็แพง เพราะว่าล่ามนะเขาจะมี rate ในการคิดค่ากิโลเมตร
อืม
นะคะที่ใช้เป็นมาตรฐานทั่วไปทุกงาน ก็คือ 1.54 นะคะ ต่อ1กิโลเมตรอันนี้คือรวมเวลาที่ว่าเราขับรถไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราล่ามเนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมตัว ซึ่งหมายความว่าล่ามจะได้รับเอกสารก่อนที่จะต้องไปล่ามถูกไหมคะเอกสารนั้นล่ามจะต้องมานั่งอ่านและมีกี่ฉบับก็ต้องอ่านนะคะแม้ว่า ล่ามจะรู้ดีว่าโนตารี่เขาจะอธิบายเพียงแค่บางหัวข้อแต่ต้องอ่าน ทุกหน้าทำความเข้าใจทุกหน้ากระดาษ
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าโนตารี่เนี่ยจะยก หยิบยกหัวข้อไหนในการอธิบายถูกไหมคะเราต้องพร้อมเสมอ
ค่ะ
ซึ่งเวลาเตรียมตัวนะก็จะประมาณแล้วแต่คนอีกทีนะคะบางชั่วโมงชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จำนวนเอกสารด้วยนั่นก็คือนะรวมอยู่ในค่าล่ามละลำดับต่อไปก็คือ ค่าล่ามณเวลาล่ามนะคะจริงๆ ที่สำนักงานโนตารี่ก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
นะ
มันก็เลยเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงในสายตาของคนที่จะต้องจ่ายเขาบอกว่าอ้าวล่ามเพียงแค่ชั่วโมงเดียวแล้วทำไมมันแพงจังเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
อืม
อืม
ใช่เพราะมันมีการเตรียมตัวมีอะไร
และ ใช่ มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วอีกอย่างก็คือล่ามที่สาบานตนหรือนักแปลที่สาบานตนเนี่ยเขามีต้องเรียนเก็บหน่วยกิตเหมือนที่แบบบอกพี่ใช่ไหมคะ80หน่วยเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายของแต่ละคอร์สเนี่ยตั้งแต่200-300จนถึง2-3,000อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> มันมีค่าใช้จ่ายที่ว่าล่ามจะต้องนำมาคำนวณที่เป็น rate หรือค่าธรรมเนียมของตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นทุกอย่างแต่ว่าเราก็ได้กำหนดค่าล่ามเรียกว่าค่าล่ามค่าแปลเป็น
ค่ะ
ชั่วโมงตามที่เรากำหนดเอาไว้ซึ่งก็ค่อนข้างมาตรฐานเพราะว่าอย่างที่แป๋วบอกใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
ที่คุยกันไว้ในกลุ่มล่ามด้วยกันราคา
ค่ะ
นี้ไม่ต่างราคากันเองเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแพงไหมมันก็เป็นอัตราการทำงานชนิดหนึ่งอ่ะอย่า
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วล่ามกับนักแปลที่สาบานตนเนี่ยคือ มันมีความเสี่ยงทางด้านวิชาชีพด้วยนะพี่
อืม
ถึงเราจะเก่งภาษาขนาดไหนเนี่ย คนเรามันพลาดกันได้ถูกไหมคะแม้กระทั่งทนายหรือว่า โนตารีเนี่ยเขาก็จะมีประกันความเสี่ยงทางด้านวิชาชีพ ซึ่งล่ามก็มีด้วยนะคะเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะพลาด วันไหนเราจะแปลพลาด
แล้วก็ถูก ขึ้นมาก็บอลเลยนะ
ใช่วันไหนเราจะล่ามพลาด
อืม
พอถึงตรงนั้นมาปุ๊บน่ะเราโดนฟ้องได้
ใช่
มันมีความเสี่ยงตรงนั้นด้วยเราก็ต้องมีประกันนะคะทางด้านวิชาชีพด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ให้ทุกคนเข้าใจวันนี้ล่าม
ค่ะ
ก็มาอธิบายให้ฟังทั้ง เรื่องค่าใช้จ่ายที่หลายคนบ่นว่าทำไมราคาสูงแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าคือล่ามทุกคนก็
ค่ะ
มี มาตรฐานในการทำงานในราคาเดียวกันไม่ แล้วก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ที่คุณต้องถูกต้องแล้วก็เป็นมันไม่ใช่แค่แบบก๊อป
ใช่ค่ะ
paste ก๊อป paste มันไม่ใช่อย่างนั้น
มันไม่ใช่ copy paste อะค่ะมันแล้วแต่กรณีเนาะแล้วอยากจะฝากบอกคนไทยด้วยนะคือคนไทยเรานะอาจจะไม่รู้ว่า
ใช่ ใช่
คือคนไทยเนี่ยไม่ค่อยจะกล้า complain นะไม่ค่อยจะกล้าร้องเรียน อันนี้ในฐานะล่ามและนักแปลเนี่ยเขาอยากจะบอกกับคนไทยว่าถ้าเราเห็นว่าล่ามหรือนักแปลคนไหนเนี่ยนะคะทำผิดประมวลจริยธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเรามีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้เหมือนเราไม่พอใจทนายเนี่ยเราคิดว่าทนายเนี่ยทำงานอย่างไม่เป็นกลางหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมคะเพราะทนายเขาก็ต้องมีประมวลจริยธรรมของเขาเราก็สามารถร้องเรียนได้อย่างในกรณีของล่ามหรือนักแปลนะก็สามารถร้องเรียนไปที่หน่วยงานที่เรียกว่า เดี๋ยวนะ บูโร RBTW นะคะถ้าเรามีความรู้สึกว่าทำออกมาแล้ว ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะแต่ทำออกมาแล้วเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้
อืม
หรือว่าไม่พอใจในการปฏิบัติตัวของล่ามอย่างเงี้ยไม่ถูกจรรยาบรรณอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถร้องเรียนได้เพื่อที่ว่าล่ามหรือนักแปลนะเขาจะได้ ตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวนะให้สมกับหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ
สองเรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากให้ผู้ฟังอีกไหมคะ
อยากจะเน้นนะคะเรื่องความสำคัญของภาษา
อืม
อยากจะเน้นว่าเนี่ยคือ ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องอายฝึกไปเรื่อยๆนะคะแล้วกล้าที่จะพูดกล้าที่จะใช้ภาษานะคะทุกวันทุกวันเนี่ยอย่างเป๋านะตอนเริ่มใหม่เลยนะคะตอนมาใหม่ๆเนี่ยเป๋าอ่านหนังสือการ์ตูน เป๋าไปที่ห้องสมุด เป๋าไป นั่งอ่านหนังสือการ์ตูนเป๋าอ่านโดนัลด์ดักเป๋าอ่านอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นของเด็กๆในการที่ว่าเราจะเรียนรู้นะคะเรียนรู้ภาษาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยขยับ ไป เรียนอะไรที่มัน ยากขึ้นนะคะมันจะเป็น step แบบนี้ อันไหนที่เราไม่อย่างเราฟังข่าวเนี่ยปอแนะนำให้ฟังข่าวดูข่าวนะคะมันจะมีข่าวประจำวันเนี่ยเราอาจจะฟัง ไม่เข้าใจทั้งหมดถูกไหมคะเราพอเราเห็นรูปเนี่ยเราจับบริบทได้ แล้วพอคำไหนที่เราเฮ้ยคำเนี่ยเราไม่เคยได้ยินเลยนะ หาเลย หาบนเน็ตเลยว่าคำนี้หมายถึงอะไรมันจะเป็นการเรียนคำศัพท์ใหม่ๆทุกวัน
จริง
ค่ะ
เห็นด้วย
ถ้าเราใช่ถ้าเราไม่เรียนแบบเนี้ยเรามารอเรียนแต่ว่าโอเคเดี๋ยวไปโรงเรียนนะเรียนแค่ที่โรงเรียนสอนนะคือคลังศัพท์เรามันไม่ขยายอะค่ะ อืม
ใช่การเรียนภาษามันต้องเปิดกว้างให้รับรู้มันต้องมีการอ่านเข้ามามีการฟังเข้ามา
ใช่
มีการโน้ตว่าสิ่งที่เราไม่รู้เป็น
ใช่
เราต้องเพิ่มคลังศัพท์ให้ตัวเอง
ใช่อย่างเป่าก็เรียนทุกวันนะพี่อย่างเราอ่านข่าวเนี่ยเอ้าคำนี้ไม่เคยเห็นนี่อะไรเงี้ยแต่เดาได้เพราะว่าเราทำงานด้านนี้ใช่ไหมคะเราคือเราเดาบริบทได้ไงเป่าก็หาคำศัพท์ตรงนั้นเลยว่าแต่เป่าจะคือมันไม่มี
อืม
ดิกไทยเนาะเป่าก็จะอ่านจากว่าเนี่ยถ้าภาษาดัตเป็นภาษาดัตแล้วเราก็เข้าใจแล้วว่าคือความหมายเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเราเรียนคำศัพท์ใหม่ทุกวันทุกวันจากการฟังจากการดูเนี่ยจากการคุยการสนทนา
จริงๆนะพี่บอกอย่างนึงนะแป๋วพูดภาษาดัตช์แต่แป๋วพูดภาษาไทยได้ชัดมากเลยนะเนี่ยเพราะด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะ
พี่เจอหลายคนที่พูดภาษาไทยไม่ค่อยจะได้ชัดแล้วอ่ะแบบมัน
ลิ้นมันไป <laughs> ไปแล้ว
เออลิ้นมันไปอ่ะแต่แบบว่าแป๋วพูดภาษาไทยได้ชัดแล้วก็เพราะเหมือนกับเหมือนปกติเลยอ่ะแบบ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ยอดมากเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะแปลว่าภาษาไทยนะพี่เป็นภาษาไทยที่เป็นภาษาที่สละสลวยเป็นภาษาที่แบบสวยอ่ะ
อืม
เป็นภาษาที่มีความลึกซึ้งทาง ความรู้สึกอะไรพวกนี้มันเป็นภาษา มันจะมีลำดับขั้นอ่ะพี่เข้าใจไหมเป็นภาษาที่แบบต้องคนไทยอ่ะถึงจะเข้าใจ
เออ ใช่ใช่ เข้าใจเพราะมันไม่
ใช่
คำแปล
ใช่อย่าง
อืม
น้อยใจอย่างเงี้ยดนใจ
อืม
ถูกใจ <laughs> แล้วแบบมาคิดแล้วจะแปลกลับเป็นภาษาดัตช์ได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยเพราะมันสื่ออารมณ์ในแต่ละขั้นไงพี่ใช่
ใช่ ใช่ ใช่เพราะภาษาไทยมันเกี่ยวพันกับวัฒนธรรมแบบเข้มๆด้วยกับ
ใช่
พื้นฐานขนบธรรมเนียม
ใช่
ในขณะที่ภาษาดัตช์เนี่ยมันเป็นเหมือนกันแต่มันไม่เยอะขนาดนั้นมันแล้ว
เนาะ ใช่
คือวัฒนธรรมคนดัตช์มันไม่ได้แบบลึกซึ้ง
ใช่
คนดัตช์มันตรงๆซื่อๆชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบ
ใช่ค่ะพี่ใช่
เหล็กชีวิตเหมือนคนไทยที่จะต้องมา แบ่งแยกขั้นของความรู้สึกมากมาย
ใช่ใช่ของเรามันเป็นแบบนั้นใช่แล้วอีกอย่างเนี่ยสิ่งที่เป๋าตอนนี้จำพอจะจำได้ละสิ่งที่เป๋าเจอบ่อยนะในงานของเป๋าเนี่ยนะ ฝรั่งเขาจะชอบถามว่า ถามความคิดเห็นเนาะ Wat vindt u daarvan คนไทยส่วนมากไปไม่เป็น
อืม
คำถามเนี่ย เพราะเราไม่เคยถูกสอนมาให้แสดงคือคนรุ่นอ่ะเอาคนรุ่นแป๋วก็แล้วกันอ่ะรุ่นพี่ด้วยนะรุ่นพี่เตาด้วยไงอ่ะเราไม่ได้ถูกสอนมาให้แสดงความคิดเห็นถูกไหมพี่เราถูกสอนมาให้ตามให้ฟังแล้วก็ให้ตาม
ใช่ เออ ฟัง <laughs> เออ
แล้วเป๋าคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขา คงเปลี่ยนแปลงเนาะเขาก็เรียนหนังสือโรงเรียนอาจจะมีการเรียนการสอนที่แตกต่างไปจากสมัยของพวกเราเนี่ย แต่คำถามพวกเนี้ยส่วนมากคนไทยแล้วลูกค้าคนไทยเนี่ยจะไปไม่ค่อยเป็น แล้วถามว่า what vindt u daarvan อ่ะ เขาก็จะตอบเพียงแค่ว่าดี
Next
แล้วก็ฝรั่งก็จะถามต่อดียังไงเงี้ยพี่เข้าใจไหม
อืม
เออ
ก็อยากจะให้ปรับปรุงตรงนี้เนาะ
ใช่
นะ
พูดไปเลยเนี่ย
อืมใช่ ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะแต่พอแปลกนะคือจริงๆแล้วนะพอถามคนไทยในภาษาไทยนะ
นะ
เขาก็จะมีความคิดเห็น แต่พอไปเป็นภาษาดัตช์
อืม
ก็กลับไม่มี
อาจจะเป็นเพราะอุปสรรคทางด้านภาษา
อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วย
ใช่เพราะมัน
ไม่สามารถที่จะแยกแยะคำศัพท์ในเรื่องการแสดงความคิดเห็นได้เยอะทั้ง ความเข้าใจไม่เข้าใจความชอบหรืออารมณ์
ใช่ ใช่
จะใช้อยู่แค่คำน้อยๆอ่ะอาจจะ
แล้ว ใช่ใช่แปลว่ามันข้อจำกัดอยู่ตรงนั้นมากกว่าที่จริงเนี่ย
เพิ่ม
เขามีความคิดเห็นเราคิดว่านะแต่เขาจะคงสื่อออกมาลำบากอะเพราะไม่รู้ว่าจะต้องใช้คำไหนในการสื่อความคิดเห็นให้ตรงนะคะกับที่เขาคิดอย่างเงี้ยค่ะ อืมยากอยู่ใช่
ต้องฝึกเยอะๆต้องฝึก
ต้องฝึกเยอะๆใช่ไม่ต้องอาย
หาคำศัพท์เยอะๆ
ใช่
จะได้
ฝึกเถียงกับ
เปิดกว้าง
แฟน
เออเถียงกับแฟน ใช่ได้เปิดกว้าง การใช้คำศัพท์ให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้เอามาใช้ได้เต็มที่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะใช่
ก็วันนี้งั้นก็ต้องขอบคุณแป๋วมากเลยเราคิดว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้น่าจะมี ประโยชน์ให้กับผู้ฟังทั้งเรื่องการจะมาฝึกเป็นล่ามเรียนเป็นล่ามเรียนเป็นผู้แปล เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่คิดว่าจะต่อยอดจากการที่มาจากเมืองไทยแล้วจะมาทางนี้หรือ อยากจะ ทำงานเกี่ยวข้องใกล้ๆอยากจะรู้อะไรเพิ่มนะคะ ขอบคุณแป๋วค่ะวันนี้เราคุยกันสนุกมากแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะเชิญมาชวนทำอย่างอื่นอีก
ได้ค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไง
แล้ว
ข้อมูลเรื่องสมาคมอะไรที่แป๋วจะจัดตั้งบอกมาพี่ก็จะส่งต่อให้ด้วย
ต้องขอบคุณ ในการที่ว่า จะว่าสัมภาษณ์ก็ไม่ใช่นะในการที่ว่ามาคุยกันวันนี้ค่ะในการเสวนาเนาะแลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะที่ แล้ว เหมือนกับว่า มา <laughs> เปิดหน้าเปิดตา ให้ชาวบ้านรับรู้อย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ
โอเคค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แต้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ